สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเกียนที่ศาลศาลาสามัคคีชาวป่างิ้วนะครับศาล ศาลากลางบ้านเลยนะครับ ว่าจะมี วิญญาณ สัมภเวสีหรือว่าเจ้าที่อยู่นะครับ ลองเข้าไปชมใกล้ๆเลยครับ เข้าไปเลยครับ นี่ครับนี่นี่ศาลนี่ตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิดเลยนะครับ ดูครับ ผมอันนี้อาจจะไม่ได้มาเกียนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามาชมดูครับว่าจะมีความสยองเท่าไหร่นะดูดูเข้าไปใกล้ครับ ขอโทษครับ ไม่ได้ลบหลู่นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมอยากชมครับเลยเข้ามาเกียนเลยนะครับ ดูสภาพตอนนี้มีรูปนางนางนางแดงครับ กับ ท่านฤาษีและก็รูปปั้นน่าจะเป็นพระพุทธเจ้าครับ พระพุทธรูป ไม้นะแกะสลักมา มีฤาษีสององค์ครับ ข้างในมีธูปเทียน แล้วก็ มีมีนมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรครับ บีทาเก้นครับโอ้โห นมเปรี้ยวบีทาเก้นครับ ขับสารได้รวดเร็วมากครับ ดูดูดูครับ มีน่าจะเป็นเขียดอีโม หรือว่ากบหรือเปล่านะครับ <laughs> ข้างใน ขี้เต่าหรือ <laughs> ใครเอามาวางไว้ สัตว์เลี้ยงของ สัตว์เลี้ยงของฤาษีนะครับ กบกบเขียว <laughs> โคตรหามากครับ ขอบคุณกันครับ